จากนักร้องสู่ห้องแถลงข่าว กระทรวงกลาโหมกัมพูชา เธอไม่ใช่บุคคลในตำนาน แต่ตอนนี้คนไทยทั้งประเทศกำลังเล่าขานวีรกรรมทางวาทกรรมของเธอที่ใช้โจมตีประเทศไทยอยู่ทุกวัน นี่คือเรื่องราวของมาลีโซเชียตา ผู้หญิงที่กำลังสะเทือนทั้งชายแดนไทยกัมพูชา เธอมีชื่อเต็มว่าพลโทมาลีโซเชียตา เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสาม ถิ่นกำเนิดจังหวัดกัมปงจามประเทศกัมพูชา สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยแวนดาหรือ VANDA University กรุงพนมเปญ สมรสกับนายก้องฟก อดีตปลัดกระทรวงการต่างประเทศ แต่เส้นทางชีวิตเธอกลับพลิกผันไปอย่างรวดเร็ว เมื่อเข้าสู่การเมืองผ่านสายพรรคประชาชนกัมพูชา โดยเริ่มจากปี สองพันหก รับราชการในกระทรวงสตรี ก่อนย้ายไปทำงานในสภาสตรีแห่งชาติ และองค์การเยาวชนพรรค ซี พี พี ในเขตเสียมราฐ ปี สองพันสิบสาม ได้รับแต่งตั้งเป็นรองปลัดกระทรวงกลาโหม และไต่เต้าสู่ตำแหน่งโฆษกหิง พร้อมข่าวลือว่าเธอคือสายลับพิเศษของตระกูลฮุนเซน ที่ถูกผลักดันให้ครองตำแหน่งด้านข้อมูลสงคราม เดือนเมษายน สองพันยี่สิบสาม ได้เลื่อนตำแหน่งเป็น Lieutenant General โดยลงนามโดยทีบาน อดีตผู้บัญชาการทหารสูงสุด แต่ตอนนี้โซเชียลไทยตั้งข้อสงสัยว่าเธออาจเป็นศิลปินซึ่งมีเพลงออกในปี สองพันสิบ เพลงสไตล์คล้ายศิลปินเกาหลีกรุ๊ป ทู เอ เอ็น ไอ วัน กัมพูชา บทบาทโฆษกในภาวะวิกฤต มาลีปรากฏตัวทุกวันหน้ากล้องสวมเครื่องแบบเต็มยศ เธอกล่าวหาไทยอย่างตรงไปตรงมาว่าใช้ทุ่นระเบิด สารเคมีและบุกรุกดินแดนกัมพูชา บางวันถึงขั้นกล่าวหาว่าไทยลักพาตัวทหารและปฏิเสธสิทธิ์ในรักษาพยาบาลในโรงพยาบาลไทยให้กับทหารกัมพูชาที่บาดเจ็บ สุดท้ายเจอชาวเน็ตไทยสวดยับ ยิงใส่โรงพยาบาลไทย แต่อยากให้ทหารมารักษาในไทยอีก แบบนี้ก็ได้เหรอ สรุปข้อกล่าวหารายวันจากโฆษกมาลี กล่าวหาและประนามไทย เริ่มตั้งแต่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม กล่าวหาว่ากองทัพไทยเริ่มโจมตีโดยไม่คาดคิด และละเมิดอธิปไตยและบูรณาภาพดินแดนกัมพูชา อ้างว่าไทยบุกบริเวณปราสาทตาเมือนธมและปราสาทตาควาย โดยใช้อาวุธหนักและกำลังพลจำนวนมาก เข้าละเมิดเขตแดนกัมพูชาและโจมตีพลเรือน วัด โรงเรียน ซึ่งฝ่ายกัมพูชาต้องการตอบโต้ด้วยความจำเป็นและปกป้องตนเองเท่านั้น ยี่สิบห้า กรกฎาคม มาลียืนยันว่าไทยยังคงโจมตีต่อเนื่อง แม้จะมีการเรียกร้องหยุดยิงแล้ว โดยเฉพาะในพื้นที่เขาพระวิหารและปราสาทตาควาย ใช้กระสุนหนักโจมตีพื้นที่ต่างๆ ยี่สิบหก กรกฎาคม กล่าวหาว่าไทยขยายการปฏิบัติการหลายจุด รวมถึงรุกเข้าบริเวณจังหวัดตราด และพื้นที่ภาคตะวันออกของกัมพูชา โดยมีการใช้ปฏิบัติการอากาศและการโจมตีเป้าทรัพย์สินสาธารณะและพลเรือน ยี่สิบหก กรกฎาคม มาลีกล่าวหาว่าไทยยิงปืนใหญ่ไปในดินแดนกัมพูชาอย่างต่อเนื่องในสมรภูมิชานกรอมภูเขาผี ยี่สิบแปด กรกฎาคม ประกาศว่าไทยไม่ได้หยุดยิงอย่างแท้จริง แม้จะมีข้อตกลงในวันนั้นว่าจะหยุดยิงหลังเที่ยงคืน โดยกล่าวหาว่าฝ่ายไทยใช้อาวุธเคมีในการโจมตี ซึ่งถูกฝ่ายไทยปฏิเสธว่าเป็นข้อมูลเท็จ และภาพที่กัมพูชาปล่อยเป็นภาพเก่าที่กองทัพอากาศดับไฟป่า ไม่ใช่การปล่อยอาวุธเคมีใส่กัมพูชา พร้อมตอบโต้กลับไปว่ากัมพูชาต่างหากที่ไม่หยุดยิง ยี่สิบเก้า กรกฎาคม กล่าวหาไทยละเมิดข้อตกลงหยุดยิงครั้งที่สอง แม้จะมีการประกาศหยุดยิงในช่วงดึกของคืนที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สามสิบ กรกฎาคม กล่าวต่อว่าไทยไม่เคารพเจตนารมณ์ของอาเซียน ละเมิดข้อตกลงหยุดยิง และกระตุ้นให้มีการประชุมหารือระดับอาเซียน เพื่อแก้ไขสถานการณ์ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม ถึง หนึ่ง สิงหาคม เรียกร้องให้ไทยปล่อยตัวทหาร ยี่สิบ นาย และกล่าวว่าไทยไม่มีน้ำใจ และปฏิเสธสิทธิ์ในรักษาพยาบาลให้กับทหารกัมพูชาที่บาดเจ็บ ทั้งที่ยิงใส่โรงพยาบาลไทยแต่ไม่ยอมรับและมีกรณีพบระเบิด เอ็ม เค แปดสิบสี่ ในพื้นที่กัมพูชา และกล่าวหาว่าไทยเป็นผู้กระทำครั้งที่โจมตีทางอากาศด้วยเครื่องบิน เอฟ สิบหก ทางไทยแย้งระเบิดเป็นของเก่าขึ้นสนิมไม่ใช่ของไทยแน่นอน เพราะไทยใช้ของใหม่สภาพเนียนกริบ เธอโผล่มาทุกวันจนสร้างแรงกดดันต่อรัฐบาลไทยอย่างหนัก เพราะประชาชนไทยเป็นห่วงประเทศ และเกรงว่านานาชาติจะเชื่อข้อมูลที่มาลีประโคมข่าวทุกวัน และเป็นข่าวปลอมตรงข้ามกับความจริง ขอให้รัฐบาลไทยรีบตอบโต้ให้ตรงจุด มาลีคือนักสร้างวาทกรรมที่ใช้เวทีข่าวเป็นสนามรบ เธอเหมือนอยู่ในโลกคู่ขนานกับเรา แม้หลายฝ่ายจะวิจารณ์ว่าเธอไม่ได้พูดเรื่องจริงและใช้ภาษารุนแรง แต่มาลีกลับได้รับความนิยมจากสื่อในประเทศ เธอกลายเป็นภาพลักษณ์ของนักสู้หญิงผู้ปกป้องชาติ และยังมีฐานเสียงแน่นในกลุ่มเยาวชน ซี พี พี รุ่นใหม่ ขณะเดียวกันก็มีฝ่ายตรงข้ามออกมาแฉว่า มาลีเคยมีอดีตเป็นนักร้องมาก่อนจริง และอาจมีเบื้องหลังถูกใช้เป็นเครื่องมือการเมือง เพื่อสร้างภาพลักษณ์สตรีนักรบ เธอปฏิเสธคำกล่าวหาทั้งหมด พร้อมประกาศว่าอดีตของเธอไม่เกี่ยวกับภารกิจปัจจุบัน ล่าสุดความตึงเครียดยิ่งพุ่งสูงหลังมีรายงานว่าทหารกัมพูชา ยี่สิบ นายถูกไทยควบคุมตัว ซ้ำยังมีข่าวลือทั่วโซเชียลว่าเธอมีความสัมพันธ์ลับกับฮุนเซน เนื่องจากเธอมีการก้าวหน้าในตำแหน่งที่รวดเร็วป้านสายฟ้าแลบด้วย พร้อมภาพล่อแหลมว่อนเน็ต มาลีถึงขั้นวอนสื่อและชาวเน็ตไทยอย่าเผยแพร่ข้อมูลเท็จ แชร์ภาพวิดีโอที่ไม่มีแหล่งที่มาชัดเจน แต่ชาวเน็ตไทยสวนกลับ เธอนั่นแหละตัวดี มาลี เธออาจจะเป็นแค่โฆษก แต่อิทธิพลของมาลีโซเชียตาในสงครามข่าวครั้งนี้ทำให้เธอกลายเป็นนักรบไร้อาวุธที่ทรงพลังที่สุดในแนวหน้ากัมพูชา มีหน้าที่สื่อสารให้ทั่วโลก รับรู้ เธอเป็นแหล่งผลิตและปล่อยข่าวเท็จของกัมพูชาแบบรายวัน และนี่คือสงครามที่ไม่ได้มีแค่กระสุน